สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องของโต้งเต่งครับมื้อนี้ก็ ตอนบ่ายๆครับ ก็ได้มาทำงาน อยู่วัดปู่พรหมครับ ชมอากาศตอนบ่ายๆแดดกำลังจ้า ตอนนี้กำลังพักเที่ยงว่าจะกินข้าวครับ ครับมื้อนี้ก็ไม่ตีข้านว่านกับมัดมาแต่แล้วก็ได้ร่องตีข้าน ตีข้านแล้วก็จะได้เท เทแล้วก็ได้ก่อ เฮ็ดห้องให้ปู่ห้องนึงอิฐกะ ตอนนี้หินก็สั่ง อิฐก็สั่งมาแล้วหินก็มีแล้วทรายก็มีแล้วครับ ส่วนหลังคา ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ หลังคาเสร็จสมบูรณ์แล้ว ครับเฮ็ดก็ทำงาน ทำไปเรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยๆไม่ได้รีบ แต่ทำทุกวันครับบ่ได้รีบว่าทำทุกวันไปเรื่อยๆทุกวัน บ่ได้ฟ้าวบ่ได้ไปไหน ส่วนหน้าก็ดำให้แล้วล่ะครับซ้ำตะกร้าอยู่ จักมือสองมือลกกาออกจากตามันเขาสิได้ไถ ครับ นี่ก็ตีคานไว้ ปรับที่ปรับหยังอื่น ก็สิได้เททีละสอบเล่นไป เทไปเรื่อยๆ บรรยากาศช่วงบ่าย บรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศการทำงานครับ แต่ละมื้อ เวียดได้เฮ็ดหยังแหน่ มาทำด้วยใจครับมาทำด้วยใจทำบุญกับปู่ครับ มาทำด้วยใจทำบุญกับปู่ ส่วนเป็นสังกะสีนี่คือของเสี่ยโป้ครับเสี่ยโป้งวดมื้อนึงก็รับเต็มๆครับ ได้หลายครับ ส่วนเจ้าภาพสังกะสี ผู้ที่ ครับผู้ที่เป็นเจ้าภาพสร้างก็ได้หลายครับได้เป็นล้านครับงวดที่แล้ว ก็บ่เห็นว่าซื้อหลายครับซื้อสองหาง ดิเน้นล่างอย่างเดียวเลขของปู่ส่วนมากจะเป็นล่างครับ เน้นล่างอย่างเดียว คือจับจุดให้ได้ ผู้ที่สร้าง ก็ได้เป็นล้านครับ โอ้น เรากำลังกิน หมากกันนั่นละเอิ้นหมากนี่ละหมาก อืม เออแก้วมังกรโอ้ยจำชื่อผิดเห็นเห็นนะครับกำลัง กำลังกินย่างงับงับอยู่ครับผู้ ไปฮับไปส่งของแอดมาประจำครับไป ตอนเช้าก็ไปฮับตอนแรกก็ไปส่งบ้านครับ เรียนเกือบไปกลับก็เกือบสองร้อยโลครับตอนนี้ไป ครับ สร้าง ก็ได้ยินว่าข่าวๆมาแล้วว่า ได้คือเก่าครับงวดนี้ ปู่ก็ แม่บอกมาแล้วรอรอใกล้มื้อค่อยสิปล่อยออกครับ เพราะปู่ว่าให้มันอยู่ก่อนมันค่อยบ่ได้ลงทุนเสียหลาย ให้เน้นๆก่อน คักๆค่อยเอา คันซั้นมันจะเป็น ลงทุนที่บ่ใช่เหตุครับ บ่แม่นว่าเออ ปล่อยปั๊บซื้อปั๊บมันบ่แม่นครับต้องกลั่นกรองอย่างดีก่อนจะ ออกไป ให้ เอฟ ซี ซื้อครับใครสิบ่ได้ผิดหวัง ครับ ก็ดีใจนำครับผู้ที่ถูกงวดที่แล้วครับห้าสามสามห้า แต่ก็ได้ครับได้ก็ได้มาช่วย ทำบุญกับหลวงตาหลวงปู่นี่นะครับ ชมบรรยากาศ วัดครับ อันนี้ก็อยู่ในป่าครับมันเป็นป่าไม้ป่าของที่ของหลวงปู่หลวงตาเลยครับ สร้างได้เฮ็ดได้ ส่วนข้างนั้นก็เป็นป่าปาล์มครับ ลงไปข้างล่างก็เป็นทุ่งนาครับ ทุ่งนาป่าไผ่ห่มร่มรื่นดีครับทั้งนี้ ไม่เว้นกับ ร่มรื่นยามมื้อคืนก็ร่มรื่นครับ ได้ครับงวดนี้ปู่ก็ว่าได้อีกแล้ว ก็คอยติดตามว่าครับ ว่าปู่จะปล่อยให้มื้อใด แอดก็ได้มาสู่มื้อคือกัน บางมื้อก็ได้ถ่ายบางมื้อก็บ่ได้ถ่ายเพราะว่า เทิงทำงานครับ มื้อนี้ว่างกินข้าวแล้วก็เลยมาถ่ายคลิป เบิ่งงาน ว่าคืบหน้าฮอดไสแล้วครับ เพราะก่อนจะมานี่ก็ นี่เพิ่นไปบอกให้มาเฮ็ดครับ มีภูมิบอกให้มาซอยมาเฮ็ด บ่ได้ว่าตั้งใจมาบ่ได้ว่า รู้ๆเขามาเฮ็ดบ่แม่นครับ ก็มีเป็นเป็นเจ้าภาพเพิ่นก็นั่นเห็น ก็เลยว่า ไผสิมาสร้างมาซอยได้ก็เพิ่นก็ มีคนมาบอกครับให้มาเฮ็ดนี่ ก็ได้ได้มานำ ส่วนเสี่ยโป้เนี่ยก็เป็นเจ้าภาพสังกะสีครับ สังกะสีมาซอย ซอยทุกอย่างครับทั้งกับข้าวกับน้ำทั้งทุกอย่างหินทรายกะนั่น เลยขาดแค่กับเสี่ยโป้รับครับโป้รับก็ทกเสี่ยโป้ก็ใจบุญใจดีครับ ช่วงนี้ แต่ว่าหวยน่ะได้อยู่แล้วแต่ว่าปู่ก็ว่าจะฟ้าวให้คัดกันกรองคักๆก่อน กันกรองให้มันว่าให้มันอยู่ ว่าตัวนี้ล่ะอยู่แล้วค่อยเอา วันที่เอาไปลงทุนก็เสียเปล่าครับ ถ้าปู่ว่าตัวใดคือตัวนั้น ใจเย็นๆครับได้ทุกคน ถ้าเขามาติดตามในช่องครับ ส่วนมากผมจะบ่ลงลงแบบเป็นตัวเลขก็ให้ฟังคำบอกของปู่เพราะผมจะเน้นไปทางฟังธรรมหลายกว่าครับ ฟังธรรมะของหลวงปู่เพิ่นเว้าให้ฟัง แล้วก็จับใจความคำเว้าของปู่ เมื่อกี้เขาจับใจความของปู่ก็เข้าสามตัวครับแต่แอดก็บ่ได้จับใจความก็ จับใจความมันก็ทันได้ได้ ก็จะมารูปร่างแบบใดพอแอดก็เข้ามางวดแรก เข้ามานี่ที่เป็นงวดแรกครับต่อไปก็สิจับให้แม่นกว่านี้ครับ ส่วนเลขลาวเลโอเลขไปต่างประเทศก็ถือซุมื้อครับ เทื่อกันได้ซุมื้อ เสือโป่งก็ได้หลายแต่ละมื้อ ถ้าเขามาภูมินี่มาหาปู่ครับ บอกว่าได้ถ่ายแต่เลข รัฐบาล เล่นไปสู่อย่างก็เล่นบ่หลายก็เล่นแต่ละห้าบาท สิบบาทไปครับ คุณ เอฟ ซี เขามาติดตามกับของโต้งเต่งครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี และนี่คือเลขของโต้งเต่งที่ว่าตัดออกมาจากเลขตารางครับ บ่ต้องซื้อหลาย หางเน้นๆไปโลดครับ งวดวันที่หนึ่ง ไอเดือนแปดครับหกห้า หนึ่งสิงหาครับ นี่ตารางคือหกตัวครับ จับเรียงแบบให้นี่ให้เลย เน้นๆก็คือศูนย์สองแปด ตัวรองก็หกหนึ่งแปดครับ ให้ไปหลายก็ซื้อหลาย ซื้อตัวนี้แคมๆโลด อันนี้เป็นเลขคำนวณเลขในสูตรครับ ที่แบ่งออกจากตารางมาเรียบร้อยแล้ว บริจาคให้ เอฟ ซี หลายคู่ซ้ำ แต่ตั้งแอดช็อปก็คือศูนย์ศูนย์สองแปด หลักร้อยก็มีศูนย์กับมีหกครับหมวดนี้ หลักสิบก็มี สองกับมีหนึ่ง หลักหน่วยมีแปดตัวเดียวครับ ก็เลยจับใส่กันกวาดใส่กันเลย กับคำมักตัดเลนกับตัดดินได้ครับสองศูนย์ศูนย์สองสองแปดแปดสองหกหนึ่งหนึ่งหกแปดหนึ่งหนึ่งแปดครับตัดออกมาเรียบร้อยแล้ว พอกับบริตัดเรียนหลายขอบคุณครับ ดีครับ